เอ๊ะทำไมมาผ่านมูลนิธิด้วยวีซ่านอนบีนอนโอ อี ดี จากวีซ่าท่องเที่ยวแปลงการแปลงต้องใช้ผู้การเซ็นต้องไปตั้งคำถามครับเป็นรุ่นเดียวกับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รุ่นเดียวกัน
ก็เป็นเพื่อนผมเองครับก็ก็คือในส่วนของเพื่อนกันเนี่ยก็ต้องเรียกว่า ผมก็ต้องทำความจริงให้ปรากฏนะครับนะวันนี้ คือ เพื่อนกันก็จริงนะครับนะแต่ว่าถ้ากระทำผิดกฎหมายเนี่ยก็ต้องดำเนินคดีเหมือนกัน
กองบัญชาการตรวจคนเข้าเมืองหรือสตม.ตอนนี้เละเป็นโจ๊กไปแล้วค่ะโดยการเปิดโปงแบบเอาตายของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ที่แฉว่ามีนายพลของสตม.ถึงสามคนซุ่มเงียบหากินกับการแปลงวีซ่าให้กับบรรดาแก๊งจีนสีเทาเพื่อไฟเขียวให้กับคนพวกนั้นได้เข้ามาเสวยสุขกับยาเสพติดสถานบริการสุดขั้วและบ่อนพนันในเมืองไทยแบบยาวๆไป เบื้องต้นจะจริงหรือไม่จริงก็ไม่ทราบค่ะแต่ชาวบ้านแทบร้อยทั้งร้อยพร้อมจะเทใจเชื่อไปแล้วและที่ว่าเละเป็นโจ๊กเพราะงานนี้คนชื่อบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานต้องพานโดนหางเลขไปด้วยเพราะว่าสองในสามนายพลสตม.ที่ว่านั้นดันเป็นเพื่อนนายร้อยสามพลานรุ่นสี่สิบเจ็ดรุ่นเดียวกับบิ๊กโจ๊กนี่แหละค่ะเพื่อนก็เลยต้องประกาศขึงขังพร้อมจะเชือดเพื่อนแบบไม่มีละเว้นหากสอบพบว่าไปลอบหากินกับมาเฟียจีนจริงเพื่อพิสูจน์หาความจริงมวยหลักอย่างพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบ.ตร.จึงเซ็นตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีแปลงวีซ่าตั้งแต่เมื่อวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมาเพื่อให้รู้ผลภายในสิบห้าวันย้อนไปถึงข้อมูลน่าตื่นตะลึงของนายชูวิทย์ระบุว่าสามนายพลสตม.ที่มีพฤติกรรมช่วยแปลงวีซ่าให้มาเฟียจีนประกอบด้วยพลตำรวจตรีกอไก่พลตำรวจตรีดอเด็กพลตำรวจตรีนอเนนยศขณะเกิดเหตุโดยช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นช่วงเวลาทำเงินของมาเฟียจีนและตำรวจในสตม.มีการเปลี่ยนแปลงวีซ่าผ่านมูลนิธิเก๊ๆของเก๊จำนวนถึง หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง จาก แปด จังหวัด ประกอบด้วยเชียงใหม่ ขอนแก่น ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ นครราชสีมา อุดรธานี สกลนคร และอำนาจเจริญ ค่าวิ่งเต้นก็อยู่ที่ หนึ่งแสน ถึง สามแสน บาทต่อหัวเท่ากับว่ามีเม็ดเงินสะพัดในหลักพันล้าน และก็ถือว่าเป็นส้มหล่นของสตม.อยู่จังหวัดอีสานแท้ๆ ก็ยังมีคนมาเสนอผลประโยชน์แลกกับการช่วยเหลือถึงที่ เพื่อตรวจทานซ้ำข้อมูลเหล่านี้ของนายชูวิทย์ ทีมงานถอนหมุดข่าวได้พูดคุยกับแหล่งข่าวคนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้รับการยืนยันว่าเรื่องที่มีนายพลสตม.หากินกับการแปลงวีซ่านั้นเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะต่างกันบ้างในรายละเอียด ข้อมูลที่ทีมงานถอนหมุดข่าวได้รับมานั้นระบุว่าขบวนการแปลงวีซ่าคนจีนเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะแต่มียุคทองในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเริ่มต้นทำกันที่ร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดแรก ยุคแรกนั้นมีการเรียกค่าหัวในการดำเนินการอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทต่อหนึ่งคน โดยมีหลักการสำคัญคือต้องมีนายหน้าผู้เชี่ยวชาญชงเอกสารต่างๆมาให้ครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์จริงๆ ห้ามมีการตกหล่นรายละเอียดแม้แต่นิดเดียวการยื่นเรื่องก็ต้องมีสถานที่ทำงานหรือสถานศึกษารองรับบุคคลที่ขอการแปลงวีซ่าเหล่านั้นแนบมาด้วยไม่มีไม่ได้ค่ะ ถ้านายหน้าทำได้ตามนี้หลังการเซ็นอนุมัติแปลงวีซ่านายหน้านั้นก็จะได้รับส่วนแบ่งมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดเรียกเก็บ หนึ่งแสน บาท แล้วขบวนการฝ่ายเจ้าหน้าที่มีใครบ้างก็มีตั้งแต่เจ้าหน้าที่นั่งโต๊ะผู้กำกับผู้บังคับการโดยคนทำหน้าที่สะบัดปากกาลงลายมือก็จะเป็นรองผู้บัญชาการที่ได้รับมอบหมายจากผู้บัญชาการนี่แหละค่ะ ทั้งขบวนการนี้ล้วนแต่ได้รับส่วยแบ่งสรรปันส่วนกันไปโดยคนที่ได้เยอะสุดมีสองคนคือในระดับกองบัญชาการคนเซ็นอนุมัติก็จะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทต่อหัวเช่นเดียวกับผู้ที่มีอำนาจชี้ขาดก็ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทต่อหัวเช่นกัน นายใหญ่ที่บุกเบิกงานและงาบเงินส่วนนี้ได้ไปเยอะสุดปัจจุบันเกษียณจากตำรวจไปทำงานในองค์กรตามรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งก็ถือเป็นคนสายตรงจากทำเนียบรัฐบาลบางคนเนี่ยยังอยู่ในราชการจ่อเกษียณแล้วด้วย ถามว่าทำไมแก๊งจีนถึงเน้นไปยังพื้นที่ภาคอีสานเป็นหลักนั่นเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่การตรวจสอบคุณภาพขาดความเข้มงวดกว่าภาคอื่นไม่ว่าจะมูลนิธิหรือโรงเรียนนานาชาติเลยกลายเป็นอาหารจานใหญ่ของบรรดาเจ้าหน้าที่สตม.ในพื้นที่หากินกับการแปลงวีซ่ากันจนรวยอู้ฟู่นี่แหละค่ะ อย่างนายพลตำรวจคนหนึ่งซึ่งก็มีชื่อถูกพาดพิงด้วยจับงานแปลงวีซ่าแบบจริงๆจังๆจนรวยไม่รู้เรื่องได้ไปกว่า ห้าสิบ ล้านบาทปัจจุบันเป็นใหญ่ในระดับผู้บัญชาการอยู่ในสตช.ด้วยแต่ไม่มีอำนาจในพื้นที่ มาถึงยุคนี้พอมีข้อสอบเข้าตำรวจในสายงานอำนวยการรั่วว่อนในสังคมออนไลน์ซอว่าจะมีการทุจริตขายข้อสอบซึ่งกรณีนี้ผบ.ตร.ก็สั่งสอบสวนไปแล้วเพื่อหาตัวการทำผิดมาลงโทษเด็ดขาด สองคดีทุจริตอาจจะมีคนคนเดียวกันร่วมทำผิดก็เป็นได้ ล่าสุดที่มีการตรวจค้นมูลนิธิเก๊เหล่านี้จำนวน สิบเก้า แห่งในจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังพบการใช้เงินฟาดที่น่าตกตะลึงนั่นคือมีเด็กจากต่างชาติถือกำเนิดในต่างแดนแต่ดันมีสูติบัตรหรือใบแจ้งเกิดในประเทศไทยซะอย่างนั้นนี่แหละค่ะ ขบวนการขายสิทธิ์ให้คนต่างชาติอยู่อาศัยในประเทศและขายสัญชาติไทยโดยการทุจริตได้ฝังรากลึกในหน่วยงานราชการที่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงแทบทุกหน่วยงานไม่ใช่เฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติปัญหานี้อาจจะลามไปถึงคนในรัฐบาลรู้เห็นเป็นใจได้ผลประโยชน์ด้วยหรือไม่